วันนี้อยากทานขนมจีนน้ำยาค่ะ แต่ว่าความพิเศษคือเป็นขนมจีนน้ำยาปูค่ะ น่าทานใช่ไหมคะทำแบบง่ายๆเลย
คะ
นี่ทานกับขนมจีนนะ ถ้าเพื่อนๆชอบนะคะ เดี๋ยวเราเข้าครัวไปลงมือทำพร้อมกันเลยค่ะ นี่นะคะ พอดีในตู้เย็นแอนอ่ะ มันจะมีปลา อันนี้พอดีซื้อมาจากเป็นเรือประมงเล็กนะ พอดีคุณแม่เขาอยู่ที่ช่องแสมสารแม่แฟนนะคะ เขาก็จะแบบว่ามีแหล่งเนาะเป็นอาหารทะเลเยอะเลย นี่ค่ะปลามาเป็นแบบนี้เลยก็แช่ฟรีซเอาไว้ ก็เลยเอาไปนึ่งทั้งที่ฟรีซเนี่ยค่ะ รอไม่ไหว ปกติแล้วจะแบบว่าให้มันคลายน้ำแข็งเนาะ คือที่บ้านเนี่ยเวลาซื้ออาหารทะเลมานะคะ ก็จะแช่เข้าช่องฟรีซแล้วก็ค่อยๆทยอยเอามาทาน นะมันก็จะคงความสดอยู่อย่างนั้นนะคะ อย่างครั้งนี้ก็เหมือนกันค่ะ จะเอามานึ่งจริงๆ มันก็ยังไม่ทันได้คลายน้ำแข็งค่ะ ตัวยังแข็งเป๊ะๆอยู่เลยค่ะ แอนก็นึ่งทั้งแบบนี้เลย ใส่ซึ้งใหญ่นะ ต้มน้ำเดือดๆ แล้วก็นึ่งไป นึ่งนานๆหน่อยค่ะ ประมาณสัก 45 นาทีได้ จนกระทั่งเขาสุกดี แล้วเดี๋ยวเราจะมาแกะเนื้อออก จริงๆจะต้มก็ได้ค่ะ แต่ว่าเวลาต้มเนื้อมันจะแฉะไง มันมีน้ำไง มันเวลาแกะมันจะแกะยาก แอนก็เลยใช้วิธีนึ่งง่ายๆดีค่ะเดี๋ยวเราไปนึ่งกันค่ะ นึ่งเสร็จแล้วค่ะ นี่ก็ประมาณนี้เลย แล้วเดี๋ยวเราไปแกะปลาออกกันนะคะ เอาแต่เนื้อนะ ก้างไม่เอา หัวไม่เอา หางไม่เอา นี่ค่ะ แกะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะนะ เนื้อปลาเยอะทีเดียวค่ะ เดี๋ยวเราไปทำขั้นตอนต่อไปกันค่ะ อันนี้เป็นเนื้อปูค่ะ เนื้อปูนี่เขาแกะมาให้แล้วเหมือนกัน จากนั้นเราก็จะมาตำกระชายค่ะ ซอยกระชายนะคะ แล้วก็ตำกับพริกแกงค่ะ พริกแกงที่ใช้เนี่ยจะใช้เป็น พริกแกงเผ็ด ผสมกับพริกแกงเขียวหวานค่ะ ก็จะตำกระชายจนกระทั่งแหลกนะคะ ประมาณนี้ค่ะ ไม่ได้แหลกมากหรอก กระชายมันจะช่วยดับกลิ่นคาว นี่แล้วก็ใส่พริกแกงเขียวหวานนะคะ ลงไป พริกแกงเขียวหวานเนี่ยแอนก็ซื้อมาจากที่เพชรบุรีค่ะ ซื้อมาจากในตลาดเพชรแอนจะมีเจ้าหนึ่งที่คุณแม่เขาซื้อประจำแอนก็เลยซื้อเหมือนกัน แล้วก็ผสมด้วยพริกแกงเผ็ดค่ะ สีจะได้ออกแบบเขียวๆแดงๆสวย จากนั้นก็ตำนะคะให้เข้ากัน จะใช้ครกเหล็กก็ได้นะคะ แต่ครกเหล็กของแอนมันไม่ใช่ จะใช้ครกหินก็ได้นะคะ แต่ครกหินของแอนมันเล็กไง ก็เลยใช้เป็นครกตำส้มตำนี่แหละ ง่ายดีแล้วก็เบาด้วย นี่ค่ะ แล้วก็นำเนื้อปลาที่เราแกะไว้นะคะ มาตำรวมกันลงไปเลย จริงๆแล้วเนี่ยใครจะปั่นก็ได้เหมือนกันนะคะ ถ้าเวลาน้อย แต่ถ้าปั่นแล้วเนี่ยตัวกระชายมันก็จะแบบว่าแหลกลงไป อาจจะแยกปั่นก็ได้ค่ะ ตามสะดวก ตำพริกแกงกับเนื้อปลาจนละเอียดประมาณนี้นะคะ ขั้นตอนต่อไปก็ตั้งกระทะให้ร้อนนะคะ ใส่กะทิลงไปค่ะ แอนใช้กะทิ 500 ml เหลือไว้สักนิดนึงนะคะ ไว้เติม รอจนกะทิเดือดพล่าน แล้วก็นำพริกแกงที่เราตำพร้อมกับปลานะคะ ที่นึ่งใส่ลงไปค่ะ มันก็จะข้นๆประมาณนี้นะคะ เหมือนกับหัวกะทิค่ะ เดี๋ยวเราจะเติมน้ำลงไปนะคะ แอนเติมน้ำไปประมาณ 300 ml ค่ะ เพื่อนๆก็ดูตามความเหมาะสม ถ้าอยากได้ข้นก็เติมน้ำน้อย ถ้าอยากให้แบบออกมาใสๆหน่อยก็เติมน้ำเยอะ หรือจะเติมกะทิลงไปเพิ่มก็ได้นะคะ พิจารณาตามความเหมาะสมได้เลยค่ะ จากนั้นเราปรับเป็นไฟปานกลางถึงอ่อนนะคะ เคี่ยวต่อแล้วก็ปรุงรสค่ะ แอนปรุงรสด้วยน้ำตาลทรายค่ะ ตามด้วยเกลือป่นค่ะ ใส่ซีอิ๊วขาวลงไปหน่อยค่ะ เคี่ยวไฟอ่อนอีกสักพักหนึ่งค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะไปเติมเนื้อปูกันค่ะ แอนใช้เนื้อปูประมาณ 1 กิโลนะคะ ปูที่เขาแกะแล้วประมาณนี้ค่ะ ในส่วนของเนื้อปูเพื่อนๆสามารถใส่มากน้อยตามชอบได้เลยนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ คนได้เลยค่ะ เพราะว่าเนื้อปูเรานึ่งสุกมาแล้วเนาะ แล้วก็เนื้อปลาที่อยู่ในน้ำแกงก็สุกดีแล้ว จากนั้นก็เคี่ยวไฟอ่อนไปค่ะ จนได้สีที่เข้มข้นขึ้นตามชอบ ถ้าเกิดข้นไปก็เติมน้ำเปล่า ถ้าใส่ไปก็เติมน้ำกะทิ เพียงเท่านี้นะคะ ก็จะได้น้ำยาปูไว้ทานกับขนมจีนแล้วค่ะ ทำไม่ยากใช่ไหมคะ ถ้าชอบลองทำดูนะคะ ปรับเปลี่ยนเครื่องปรุงตามชอบเลยค่ะยาปู
ชอบไหมคะขนมจีนน้ำ นี่ปูเน้นๆเยอะมาก
ขนมจีนน้ำยาปูใช้พริกแกงเขียวหวานบวกกับพริกแกงเผ็ดในส่วนของพริกแกงนี่เพื่อนๆสามารถปรับเปลี่ยนเป็นพริกแกงใต้หรือพริกแกงที่เพื่อนๆมีได้เลยนะคะพอดีว่าที่บ้านเนี่ยมีเหลืออยู่พริกแกงเผ็ดกับพริกแกงเขียวหวานก็เลยต้องเนี่ยค่ะก็ใช้ประมาณนี้เอาล่ะเดี๋ยวเราไปลงมือทานพร้อมกันเลยนะคะถ้าเพื่อนๆชอบนะคะลองทำดูนะขนมจีนแกงเขียวหวานเอ้ยไม่ใช่ขนมจีนน้ำยาปูทำง่ายทานอร่อยทำง่ายๆจะได้ทำทานได้บ่อยๆค่ะวันนี้ลาไปก่อนค่ะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าฝากเพื่อนๆกด Subscribe เป็นกำลังใจให้แอนเข้ามาด้วยนะคะวันนี้ลาไปก่อนค่ะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะขอให้มีความสุขในการทำอาหารนะคะ